เผยของ 4 อย่างนำโชคเรื่องเงิน มีติดห้องทำงานไว้ ปังแน่นอน หากใครที่กำลังหาของตกแต่งห้องทำงาน ที่นอกจากจะวางไว้เพื่อความสวยงามแล้ว ยังช่วยเสริมความเป็นมงคลได้อีกด้วย วันนี้เรามีของนำโชค 4 อย่าง ที่ช่วยด้านการงานและเงินทองควบคู่กันไปเลย 1. กบหรือคางคก ในตำราฮวงจุ้ย กบมีความหมายเกี่ยวข้องกับเงินและความมั่งคั่ง โดยเรียกว่า จินซาน กบเงินเป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมจีนโบราณ มีต้นกำเนิดแบบผสมผสาน โดยเชื่อมโยงกบไปหาเทพเจ้าด้วย จินชานหรือคางคกทองคำ มักปรากฏในรูปของรูปปั้นคางคกสามขา ตาสีแดง รูจมูกบาน ตามกฎของฮวงจุ้ย คุณควรวางไว้ทางประตูหน้าออฟฟิศ เพื่อให้พลังงานของเงินไหลเข้ามา 2. ปลาทอง ปลาทองถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองในวัฒนธรรมจีน ชาวจีนเชื่อว่าปลาทองสามารถเรียกเงินและความมั่งคั่งเข้าหาตัวได้ เนื่องจากคำว่าปลาทองในภาษาจีนจะออกเสียงเหมือนกับคำว่าความอุดมสมบูรณ์ และอีกความเชื่อคือปลาทองแพร่พันธุ์ได้ไว เหมือนการเสริมดวงการเงินให้ร่ำรวยเงินทองได้โดยเร็ว ดังนั้น การมีตู้ปลาทองในห้องทำงาน จะทำให้วงจรการเงินเคลื่อนไหวเข้ามาหาได้ และยังสร้างนิสัยการเงินที่มั่นคงได้อีกต่างหาก 3. แมวกวัก หลายคนน่าจะเคยเห็นมาเนกิเนโกะ หรือรูปปั้นแมวกวัก ในร้านอาหารญี่ปุ่น หรือบริษัทญี่ปุ่น ซึ่งวัฒนธรรมญี่ปุ่น เชื่อเรื่องแมวกวักเรียกเงินในช่วงทศวรรษที่ 1400 โดยกล่าวว่า อุ้งเท้าขวาของแมว มีหน้าที่ดึงดูดเงิน ส่วนอุ้งเท้าซ้ายเอาไว้ดึงดูดลูกค้า นอกจากแมวกวักของญี่ปุ่น ทางพุทธศาสนายังเชื่อว่า แมวที่มีขนสีเข้ม สามารถนำมาซึ่งทองคำ ในขณะที่แมวที่มีขนสีอ่อน จะนำมาซึ่งเงิน และยังพบว่าแมวเป็นสัตว์นำโชคการเงินในวัฒนธรรมอื่นๆด้วย ในวัฒนธรรมรัสเซีย เชื่อว่าแมวสีฟ้าเป็นตัวนำโชคดี ส่วนในความเชื่อของชาวอิตาลี ก็ยืนยันว่าถ้าคุณได้ยินเสียงแมวจาม เงินจะไหลเข้ามาหาคุณ 4. แมงมุม อาจจะฟังดูพิลึกที่แมงมุมจะเป็นไอเทมเสริมดวงการเงิน แต่ในวัฒนธรรมของชาวโปรตุเกส ชาวออสเตรเลีย และอื่นๆ มีความเชื่อว่า แมงมุมเงินสามารถนำโชคลาภทางการเงินมาให้ ดังนั้นหากคุณพบว่ามีแมงมุมบนเสื้อผ้าของคุณ หรือเจอแมงมุมในบ้าน เจ้าแมงมุมจะนำความมั่งคั่งมาสู่คุณได้ คุณอาจจะต้องแข็งใจที่จะไม่กรีดร้องและสะบัดมันทิ้ง เพื่อความมั่งคั่งและร่ำรวย